ครั้งแรกและครั้งต่อไปมันก็จะดีขึ้น
สู้ครับสู้
ตอนนี้ถึงร้อยเอ็ดแล้ว อันนี้เราอยู่ตรงตัวเมืองป่ะพี่
น่าจะเป็นกิ่งเคียงขวัญไหม
แต่ไม่ใช่ตัวเมืองฮะ
ไม่ใช่ตัวเมืองครับ
เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เครื่องผมคิดว่ามันจะนิ่งอะ
ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นแหละเออมันไม่นิ่งมันใสๆ
เนาะ ครับ
น่าจะนั่งอีกไหมหรือไม่เอาละ
โอ้ย
กลัว
มันเป็นดึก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 ยังไง
หมื่นหมื่นหมื่นเครื่องบิน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเช่ารถแล้วถ้าจากตรงนี้เข้าตัวเมืองก่อน
เข้าตัวเมือง
ห่างตัวจังหวัดร้อยเอ็ด อุ้ยซิปแล้วเนาะ ซิปอยู่บ่
อู้
บอกฟังบอกเรื่อง
ตำรวจไปตำรวจ
น้องแยมเลิกสามสี่โมง
น่าอ่าประมาณสี่โมง
ปกติแล้วซื้อของเข้าบ้านในตัวเมืองหรือว่าที่
ในตัวเมืองเพราะว่าพวกพี่ไม่ผ่าน
วนออกบัตรบาย
โอเค